สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับดิฉันโรจเลขสุรการโกศลค่ะคุณผู้ชมคะตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะในหลายจังหวัดต้องเผชิญกับปัญหาสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันอย่างรุนแรงนะคะซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่นั้นก็มาจากการจุดไฟเผาวัชพืชเผาเศษวัสดุการเกษตรหรือว่าการเผาตอซังพืชต่างๆซึ่งนอกจากจะทำให้เกิดปัญหาหมอกควันแล้วนะคะก็ยังส่งผลนะคะให้สภาพดินนั้นเสียหายเกิดความเสื่อมโทรมอีกด้วยค่ะซึ่งในปี 2560 นี้นะคะทางกรมพัฒนาที่ดินค่ะจะมีนโยบายหรือมาตรการในการรับมือกับสถานการณ์ปัญหาหมอกควันอย่างไรวันนี้นะคะทางรายการได้รับเกียรติจากท่านสุรเดชเตียวตระกูลค่ะอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสาเหตุแล้วก็ปัญหาหลักๆนะคะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาหมอกควันปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนั้นจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่หลักๆมาจากอะไรยังไงบ้างคะท่านอธิบดี
ครับ คืออย่างนี้ครับจากที่เกษตรกรเนี่ยทำการเกษตรแล้วเนี่ย
อ๋อ
โดยไม่มีการดูแลในพื้นที่เพราะว่าได้เก็บผลผลิตไปแล้ว
ค่ะ
ครับก็ทำให้สภาพปัญหาก็เกิดไฟขึ้นนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านพลเอกชัดชัยสาริกัลยะเนี่ย
ค่ะ
ท่านได้ให้นโยบายกับกระทรวงเกษตรทั้งหมดว่าณวันนี้ทางกระทรวงเกษตรเราเนี่ยจะต้องไปทำอย่างไรเพื่อลดภาวะหมอกควันให้กับ
ค่ะ
เกษตรกรทางกรมหน้าดินก็มีกิจกรรมของทางกรมหน้าดินอย่างเช่น
อืม
หลังจากที่พี่น้องทำการเกษตรแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้เศษวัสดุที่เหลือใช้
ค่ะ
จากในไร่นาเช่นในฟางข้าวเนี่ยเราก็จะให้เขาไถกบ
ค่ะ อ๋อเป็นการไถกบ
ใช่ไถกบนะหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วดินมีความชื้นแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไถกบต่อสั่งข้าว
ค่ะ
พร้อมกับหว่านพืชปุ๋ยสดก็คือพืชตระกูลถั่วปอเทือง
อืม ค่ะ
นะเพื่อเอาไปเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินเพราะว่าในฟางข้าวในเศษวัชพืชต่างๆเนี่ย
อาค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เราก็เอาพืชปุ๋ยสดก็คือปอเทืองหว่านไปเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้อีกนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นการเตรียมการที่จะ ทำการเกษตรในฤดูกาลต่อไป
อืม
แต่ณ ปัจจุบันก็คือการแก้ปัญหาคือการแก้ปัญหาลดหมอกควัน
อา
ที่จากพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเกิดจากการไปเผา
ค่ะ เผาค่ะ
อาจจะจุดไฟโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อืม ค่ะๆ
ทำให้สภาพเศษวัสดุไหม้ไป
ก็มีปัญหาหมอกควันตามมาดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วหลังจากเกิดภาวะหมอกควันแล้วก็เรื่องของการเผาตอซังแล้วผลกระทบต่อดินแน่นอนมันมีมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะท่านอธิบดี
ใช่ ณตอนนี้ฮะดินก็คือเราว่าดินเนี่ยมีชีวิต
ค่ะ
ดินมีชีวิตหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างในดินเนี่ยมันก็จะมีชีวิตเช่น
ค่ะ
จุลินทรีย์พวกไส้เดือนพวกจิ้งหรีดสิ่งมีชีวิตต่างๆ
อืม อา ค่ะ
เพราะว่าในนาเนี่ยมันจะมีฟางข้าว
ค่ะ
ฟางข้าวมีเศษวัชพืช
อืม ค่ะ
พวกไส้เดือนพวกจิ้งหรีดจุลินทรีย์เขาก็จะมา
ก็เข้ามากิน มาอยู่อาศัย
อาศัยแล้วก็มากัดมากินแล้วก็ขับถ่ายเป็นพืชเป็นปุ๋ยให้กับดิน
ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็ทำให้สภาพดินดีขึ้น
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเผาแน่นอนนะอื้อฮือทุกอย่างมันก็ไปหมดรวมไปถึงสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่ในดินนั้นด้วยมันก็ไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการไถกลบ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ทุกอย่างหมดครับหมด ใช่ ใช่
เรื่องของการ ปลูกปอเทือง
ใช่ครับใช่
ต่อเนื่องมาด้วยก็จะทำให้เพิ่มคุณค่าของดินมากยิ่งขึ้นดินก็จะได้มีประโยชน์มากขึ้นใน
ใช่ ใช่ครับใช่ ครับ
อื่นๆอีก แล้วตรงนี้ปัญหาภาพรวมในส่วนของการเผาตอซังในที่ผ่านมาในอดีตนี่มันสืบเนื่องต่อมายาวนานแค่ไหนคะ
ก็เป็นระยะเวลานานมามากแล้วนะที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเนื่องจากขาดองค์ความรู้
อืม อาค่ะ
นะหรือเรื่องจากพวกพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเข้าไปหา
ค่ะ
ของป่าเช่นไปหาหนูไปหาอะไร
ค่ะ
มาจับมาอุปโภคมันก็ทำให้ใช่
แล้วก็ ง่าย แล้วก็ทำกินแล้วก็
ฮะ ใช่ใช่
มีปัญหาไหม้ไปอะไรไป
ใช่ ใช่ ตอนนี้ทางกระทรวงเกษตรเราเนี่ยทางเราก็คือทางกรมพัฒนาดินเนี่ยก็ไปสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรว่าวิธีการหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือเก็บเกี่ยวเศษวัชพืชแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรจะมีการบริหารจัดการอย่างไร
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการเตรียมพร้อมอย่างไรที่จะให้อินทรีย์วัตถุลงมาในดิน
ค่ะ
ถ้าว่าหลังจากที่เราไถกลบแล้วเนี่ยเราสามารถเอาเศษวัชพืชเนี่ยวัสดุเนี่ยเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปุ๋ยหมักเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ในพื้นที่เกษตรการ
อืม
ในการทำเกษตรนะฮะอย่างเช่นในนาข้าวก็จะเป็นการ เข้านโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็คือลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมี
ค่ะ อืม
ครับแล้วเพิ่มผลผลิตให้ได้ให้กับ
ให้ได้มากขึ้นด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคไหนตอนไหนหรือว่าจังหวัดไหนเป็นพิเศษไหมคะหรือว่าก็เกิดทั่วๆไป
ใช่ใช่ ก็เกิดทั่วๆไปครับอย่างภาคกลางเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะเกิดปัญหาเพราะว่าหนึ่งพื้นที่เกษตรกรเนี่ยส่วนมากทำการเกษตรนั่นก็คือเช่าพื้นที่เขา
ค่ะ
แล้วก็การทำเกษตรเนี่ยจำเป็นต้องมีการแข่งขันกัน
อื
แข่งขันไม่ใช่แข่งขันเพื่อ
ม ค่ะ
เพราะว่าบางแห่งเนี่ยที่อยู่ในสุดเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถดึงน้ำไปได้แต่ว่าก็ทำนาไปแล้วสูบน้ำไปได้
อ๋อค่ะ
ก็จำเป็นต้องรีบเผาแล้วก็ไถ
อ๋ออ๋อ
ฮะแข่งกับการทำการเกษตรเพราะว่าในพื้นที่เดียวกันเนี่ย
ค่ะๆ
ทำการเกษตรไม่เหมือนกัน
อืม อ
บางแห่งก็จะทำช้าบางแห่งก็จะทำเร็ว
ืม ค่ะ
แต่ว่าใครไปอยู่ในทางในหรือทางนอกเนี่ยทางนอกก็ทำก่อนเนี่ย
ค่ะ
ทางในก็ไม่สามารถเข้าไปดำเนินการทำการเกษตรได้ก็เลยจำเป็นต้องรีบเผาเสียชื่อก็คือจะแข่งทำการเกษตร
ค่ะ จะแข่งเวลา
เวลาใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นเหตุผลในการเผาตอซังในแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกันออกไปอย่างงี้อาจจะเผาด้วยความที่ต้องการจะเร่งเวลาเพื่อทำแต่ว่าโอเคในระยะยาวเนี่ยทางกรมพัฒนาที่ดินเองเราก็ให้คำแนะนำแหละว่ามันไม่ดีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ฮะแต่เราก็จะบอกเจ้าที่เราก็คือทางเราเนี่ยมีเครือข่ายหมอดินเรา
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อหมอดินของเราเนี่ยเราก็จะบอกแล้วก็ให้หมอดินเราเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์หรือสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรว่าอย่าเผาเลย
ค่ะ อ้อ
เผาแล้วเนี่ยมันมีปัญหามาก
ค่ะ
หนึ่งทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
สองในระบบ สุขภาพก็ทำให้สุขภาพไม่ดี
อ้อ อากาศก็ไม่ดีด้วยเพราะว่าเรื่องของการเผาพอเผาปุ๊บเนี่ยโอ้โฮความร้อนขึ้นไปในอากาศ
ฮะใช่ใช่ฮะ ใช่ ใช่
ปกติเนี่ยนะคะอย่างช่วงนี้ที่เรามานั่งกันอยู่ตรงนี้
ใช่
มันก็เป็นช่วงหน้าร้อนที่ก็ร้อนจะแย่กันอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งมีการเผาตอซังเข้าไปเนี่ยโอ้โหการเพิ่ม
ฮะ
solution เพิ่มอากาศ
ทุกอย่างฮะทุกอย่าง
มลพิษ
ฮะ
ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะว่าดินของคุณ
ก็จะทำลายหมดฮะ
เสียหายรวมไปถึงอากาศที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ
ใช่ใช่
ก็เสียหายตามไปด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางกรมพัฒนาที่ดินก็
ฮะ
ทำการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีการให้องค์ความรู้ต่างๆด้วยซึ่งแผนของปี 2560 คือแผนในปีนี้เนี่ยทางกรมพัฒนาที่ดินมีแผนเพิ่มเติมในเรื่องของการรณรงค์ในการงดการเผาตอซังเพิ่มการปลูกปอเทืองหรือว่ามีอะไรอื่นๆที่เป็นข้อเสนอแนะให้กับพี่น้องเกษตรกรเพิ่มเติมในปีนี้บ้าง
ครับในปี 60เนี่ยกรมนาดินเนี่ยได้มีโครงการคือโครงการรณรงค์ไถกบตอซังเนี่ยก็จำนวนทั้งหมดทั่วประเทศละ
ค่ะ
5,000 กว่าไร่
ค่ะ
ฮะแล้วเรายังมีการงดการใช้ สาร เศษวัชพืชเนี่ยไปทำปุ๋ยหมักอีก
ค่ะ
7,000 กว่าไร่ครับในส่วนตรงนี้แล้วก็เราก็มีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยหลังจากที่ไถกบแล้วหว่านปอเทืองเนี่ยของเราก็มีเป็นแสนไร่
อืม โอ
ครับในนี้เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะทำการเกษตรในฤดูกาลต่อไปเพื่อเป็นการลดต้นทุนและว่าเพิ่มผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกร
้ ค่ะ อันนี้นี่คือเราก็จะไปทำทั่วประเทศเลย
ใช่ครับใช่
นะคะแต่อย่างพื้นที่ในภาคเหนือเนี่ยเราก็จะได้ยินว่าโอเคมีปัญหาเรื่องหมอกควันปัญหาต่างๆมากขึ้นตรงนี้ก็ให้ความสำคัญทางกรมพัฒนาที่ดินก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
นะคะนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันสุดท้ายค่ะก่อนจากกันไปนะคะให้ท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะเรื่องของการรณรงค์การ ลดการเผาตอซังนะคะแล้วก็เรื่องของการดูแลสภาพดินให้ดีอยู่เสมอด้วยค่ะ
ครับก็อยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ทำการเกษตรครับนะวัสดุที่เหลือใช้เนี่ยจากในพื้นที่ทำการเกษตรเนี่ยมีคุณค่ามหาศาลมาก
ค่ะ
ก็อยากจะให้มาไถกบตอซังเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินแล้วก็ยังสร้างความชื้นให้กับในดินด้วยเพราะว่าในสภาพของมีอินทรีย์วัตถุแล้วเนี่ยความชื้นก็จะมีมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ผลผลิตที่เราได้ไถกบไปนะมันก็จะเพิ่มธาตุไนโตรเจนและฟอสฟอรัสโพแทสเซียมในกระบวนการนี้ก็ไร่หนึ่งเนี่ยตกในถ้าเกิดว่าเรามีการไถกบในไร่หนึ่งเนี่ยเศษวัชพืชอย่างเช่นฟางข้าวเนี่ยก็จะได้ประมาณ600กิโลต่อไร่คิดเป็นมูลค่าในการซื้อปุ๋ยก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
1,000 กว่าบาทลดการซื้อปุ๋ย
โอ้ ค่ะ
ฮะ
นอกจากว่าคุณจะได้ลดในเรื่องของมลพิษต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ของตนเองแล้ว
ครับ
ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยนะคะสภาพดินก็ดีขึ้นด้วย
ลดด้วยครับ ได้
ปลูกพืชผลในการเกษตรก็ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ได้ฟังถึงข้อดีนะคะที่ท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะคะท่านมาบอกเล่าให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยตนเองแล้วนะคะในเรื่องของการลดการเผาตอซังนะคะรวมถึงการไถกลบอย่างบริเวณที่อยู่ทางด้านหลังเรานี่ก็คือไถกล
ครับครับ ฮะ ครับครับ นี่เรากำลังส่งเสริมให้ไถกบ
บอยู่
ไถกบแล้วก็เราก็จะเอาเม็ดปอเทืองไปหว่านเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน
ค่ะ เดี๋ยวไปหว่าน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะที่นำมาฝากกันนะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ฝากคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยค่ะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะคะอย่าลืมนะคะเรื่องของการเผาโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเผาอะไรเนี่ยไม่ดีแน่นอนนะคะเพราะว่ามันทำให้มลภาวะต่างๆเนี่ยมันแย่ไปด้วยรวมไปถึงถ้าเกิดว่าเป็นการเผาตอซังในที่ดินในพื้นดินของคุณเองเนี่ยแน่นอนนะคะพื้นดินของคุณเองเนี่ยแร่ธาตุต่างๆเนี่ยมันก็ถูก
ครับ
ทำลายแล้วก็สลายลงไปด้วยนะคะอย่างไรก็ตามวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินมากๆค่ะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะรวมถึงพี่น้องเกษตรกรที่กำลังชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะขอบคุณท่านอธิบดีมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะตุลและก็ท่านอธิบดีนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ